พอเก็บออมได้แล้วสิ่งที่เราจะทำขั้นต่อมาคือเราจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งจากส่วนที่เราเก็บออม คุณต้องตั้งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ของคุณเองว่าคุณจะตั้งเท่าไหร่ บางคนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินออม บางคนแบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินออม บางคนแบ่งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินออมนะครับ มา invest มาลงทุน มาเก็งกำไรนะฮะ หรือว่ามาลงทุนแบบความเสี่ยงสูง แบ่งเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ คำว่าสัดส่วนเท่าไหร่ตรงนี้ทำไมผมถึงบอกว่าแล้วแต่คน เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความสามารถในการทนเห็นเงินเก็บของเราเนี่ยไปรับความเสี่ยง เราทนได้แค่ไหน การที่เราคิดว่ามันไปรับความเสี่ยงเราต้องคิดเสมอว่ามันสามารถหายไปได้ทั้งก้อนนะ ถึงแม้ว่าเราจะ invest ในลักษณะ long term investment ก็ตาม เช่นคุณอาจจะซื้อบริษัท คุณอาจจะเอาเงินของคุณไปซื้อหุ้นกู้บริษัทที่แบบว่าเป็นยักษ์ใหญ่ทางการเงินอันดับสองของจีนยังไงก็ไม่ล่ม แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เงินคุณเป็นไปได้ที่จะสูญหมด ไม่ว่ามันจะดูดีขนาดไหนก็ตาม มันเป็นเงินที่สามารถสูญเสียได้ เพราะฉะนั้นคุณพร้อมที่จะเสียกี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่เสียกำลังใจที่จะหาใหม่มาเติม ไม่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 ถึงกับล่มจม ไม่ถึงกับหมดอนาคตนะฮะ บางคนไหวแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนไหว สิบ บางคนไหว ยี่สิบ บางคนไหว เจ็ดสิบ แปดสิบ มันแล้วแต่คน แต่ว่าแบ่งมาเถอะนะฮะ ตรงที่แบ่งมาเราค่อยเอามา invest นะฮะ ตรงนี้เราอาจจะมองเป็น investment จริงๆก็ได้ คือคุณอาจจะลงทุนหุ้นกับบริษัทต่างๆนะฮะ หรือคุณอาจจะลงทุนในส่วนของสิ่งที่คุณเชื่อว่าจะเป็น เอ่อ เป็น เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในอนาคตนะครับ อย่างอาจจะลงทุนกับ Bitcoin อีกทีนึงก็ได้คุณเซฟเป็น Bitcoin ละ คุณก็อาจจะเอาเงินส่วนที่เหลือมาลงทุนกับ Bitcoin อีกทีด้วยกัน อาจจะเอาไปซื้อ long position Bitcoin ซึ่งซึ่งก็ดูซ้ำซ้อนไปหน่อย แล้วผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะมันจะซ้ำซ้อนความเสี่ยงและในที่สุดความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ในส่วนของ saving ของคุณอยู่แล้วนะฮะหรือคุณอาจจะเอาไปลงทุนกับธุรกิจต่างๆ เช่นเอาไป fund เอาไปร่วมทุนกับธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกคริปโตนะฮะก็เหมือนกับสมัยยุค ไอ ซี โอ บูมในอะไรต่ออะไรใช่ไหมนะฮะไปเนี่ยประมูลเหรียญ GuildFi มาให้ได้ไปอะไรต่ออะไร นี่ก็จะเป็นส่วนที่ที่ที่ลงทุน ถ้าเรามองมันอย่างนี้นะฮะเราก็ต้องมองว่าโอเคมันเป็นเงินที่เสียได้ แล้วเรารู้ว่าเราหวังอะไร เรารู้ว่าถ้าโปรเจกต์พวกนี้ประสบความสำเร็จมันเป็นกำไร ถ้ามันขาดทุน ถ้ามันเจ๊งก็คือเงินนั้นเราก็โยนทิ้งไปแล้วนะครับหรือว่าเราจะลงทุนใน asset ก็ได้ asset ที่เราคิดว่ามีอนาคต อันนี้ก็แล้วแต่จะเป็นอะไรนะฮะสำหรับผมผมก็ไม่ได้มีหลายตัวมากนักนะครับ ส่วนใหญ่ก็เน้นๆไปที่ Bitcoin เหมือนเดิมนั่นแหละ จนมาถึงขั้นตอนที่ผมค่อนข้างจะกระโดดเข้ามาในส่วนของ speculate และและและเอ่อ trading เลย เพราะผมยังไม่รู้ว่าผมจะ invest กับอะไรดี ถึงจะมีอยู่ในใจอยู่บ้าง แต่ก็ยังเป็นสิ่งที่เอ่อยังไม่ยังไม่ตกผลึกมากนักนะฮะเราก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งอาจจะตรงนี้อาจจะเป็นส่วนที่เล็กลงมาอีกจากเงินเก็บนะฮะอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเก็บ เอามา speculate มาเทรดนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เราก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการเทรดฮะ การเทรดนี่มันก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันยาวๆใช่ไหมนะฮะว่ามันมีหลากหลายวิธีหลากหลายตลาดหลากหลายเทคนิคนะฮะหลากหลายวิธีการวิเคราะห์ มันต้องอาศัยประสบการณ์อาศัยเวลาอาศัยการเรียนรู้และเก็บความรู้นะครับผมก็แนะนำว่าจริงๆเนี่ย ความรู้ตรงนี้มันไม่มีทางอยู่ดีแบบผุดขึ้นมาเองในหัวได้แน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ผ่านประสบการณ์คุณก็ควรที่จะหัดเทรดนะแต่มันไม่จำเป็นคือคือถ้าคุณมอง Bitcoin แค่แค่ขั้นแรกเป็น saving instrument แล้วคุณไปทำมาหากินไปทำธุรกิจอื่นๆแล้วคุณใช้ Bitcoin เป็นเป็น saving instrument ของคุณแค่นี้คุณก็สามารถมีฐานที่เป็นเงินที่มั่นคงได้ละ แค่จะบอกความลับว่าจริงๆคุณไม่ต้องเทรดก็ได้ นะครับเหมือนที่ผมทำบางทีช่วงนี้ไม่มีเวลาผมอยากเขียนหนังสือผมอยากทำอะไรเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะเทรดเป็นบางทีผมก็ไม่เทรด อ่าหรือว่าผมแบ่งส่วนพอร์ตเทรดของผมให้มันเล็กลงแล้วให้บอทดูแลอะไรเงี้ยนะก็ก็เป็นสิ่งที่เรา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 รับได้กับมันนะครับ ส่วนของการเทรดตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงมันจะสูงกว่าอีกนะมันอาจจะพลาดมันอาจจะหายมันอาจจะระเบิดมันอาจจะเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะเราต้องพร้อมมั่นใจว่าเงินตรงนี้เราเสียได้ค่อนข้างเร็ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรายังไม่มีความรู้และอยากจะเทรดจริงๆให้กันเงินก้อนเล็กๆจากเงินเก็บมานะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาให้มันพอจะใหญ่พอที่จะเรียนรู้อะไรได้แล้วเทรด อย่าไปคิดว่าจะรวยจากมันตอนนั้นนะอย่าเพิ่งคิดว่าจะรวยนะคิดแค่เรียนรู้กันคิดแค่รู้วิชาก่อนนะฮะพอเรามั่นใจในวิชาค่อยๆเพิ่มเงินค่อยๆขยายพอร์ตค่อยๆขยายขนาดสัดส่วนของเงินเก็บที่เราพร้อมที่จะเสีย ตลาดไม่หนีไปไหนฮะคนมีความโลภมีความกลัวอยู่เหมือนเดิมเสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องใจร้อนอยากให้ใจเย็นๆนะฮะคิดไปเลยว่าเงินก้อนแรกๆที่เราใส่เข้าไปในส่วนเทรดคือหายหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบนี้เป็นตัวตั้งต้นเนี่ยนะเป็นสารตั้งต้นของการคิดของเราเราจะไม่เอาเงินทั้งหมดของเราใส่ไปเพราะส่วนใหญ่คนจะใส่ไปให้หมดเลยเพราะอะไรเพราะว่ากะรวย แต่ถ้าเราคิดว่าก้อนแรกของเราหายหมดอ่ะคุณจะใส่นิดเดียวนะแล้วที่สุดสิ่งที่คุณจะได้มาคือความรู้และนั่นมันมีค่ามากกว่าการฟลุกรวยครั้งเดียวที่คุณจะไม่สามารถทำซ้ำได้อีกและในที่สุดเงินที่คุณได้มาอย่างง่ายดายมันก็จะหายไปอย่างง่ายดายเหมือนกัน ค่อยๆเรียนครับผมนะฮะอันนี้ไม่ได้มีวิธีอื่นนะฮะก็มีสอนแต่ว่าจริงๆไม่ต้องเรียนกับผมก็ได้นะฮะไปเรียนจากประสบการณ์ไปทำอะไรต่ออะไรก็ได้นะใช้เวลาหลายปีเหมือนกันกว่าที่เราจะเข้าใจนะครับ แล้ว ก็จะมีในส่วนของ high risk investment อีกอันนั้นแล้วแต่ถ้าคุณมีเงินเหลือเนาะก็จะเหมือนแบบคนมีตังค์ละเล็กๆน้อยๆโยนนะฮะไปเป็น วี ซี บริษัทสตาร์ทอัพนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของ high risk high yield investment นะครับตรงนั้นก็จะเป็นเงินเหลือที่ที่คุณต้องบอกว่าคุณไม่รู้คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเสียมันไปคือมันเล็กมากๆนะฮะแล้วคุณก็จะเทรดได้อย่างสบายใจ ประเด็นคือพอเราแบ่ง layer ของเงินเป็นขั้นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ขั้นต่อไปที่เราจะพูดถึงนะฮะมันจะเป็นขั้นที่ค่อนข้างอยู่ในส่วนของการเทรดซะส่วนใหญ่ก็คือขั้นของ position management นะอยู่ในการเทรดอยู่ในการ invest นะฮะ position sizing position size management นะครับ ทุกครั้งที่เราซื้อหรือขายสินค้า หรือเครื่องมือทางการลงทุนใดๆก็ตามเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราต้องตอบได้คือซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่กะเอาหน้างานไม่ได้นะครับ มันต้องรู้ล่วงหน้ารู้ล่วงหน้าต้องคำนวณมาแล้วคิดมาแล้วแล้วคิดมาจากอะไรหลายคนเนี่ยจะพลาดตรงนี้คือไปคิดว่า อยากจะรวยภายในปีนี้ต้องลงเท่าไหร่ จะเราจะเห็นคำถามที่ถามกันบ่อยใน Facebook ใน YouTube ต่างๆคือผมอยากได้เดือนละแสนเนี่ยผมต้องมีเงินทุนเท่าไหร่ แล้วผมต้องทำยังไงบ้าง มันเป็นการตั้งเป้าที่ผิด เขาสอนให้คุณตั้งเป้าแบบนี้นะคุณไปลงพวกคอร์สเอ่อ self help ทั้งหลายเขาจะสอนให้คุณตั้งเป้าแบบนี้คุณอยากได้เท่าไหร่เขาจะบอกเป้าคุณด้วยคุณอยากได้เดือนละห้าแสนนะ นะคุณต้องทำอะไรคุณต้องไปปลดล็อก limit บัตรเครดิตคุณก่อนแล้วซื้อคอร์สของเรา นี่คือสิ่งที่คุณจะเจอนะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะชีวิตคุณจะอยากมันมันโอเคแหละเราเข้าใจเรื่อง law of attraction นะเราเข้าใจเรื่องการตั้งเป้าเพื่อให้มีความทะเยอทะยานแต่เป้าเหล่านั้นนะมันหลอกคุณนะครับ มันทำให้เรา มองการลงทุนเป็นเป็นการแสวงหาผลกำไรอย่างเดียวเลยแล้วเราก็จะมีความโลภสูงในการที่เราวางแผนการเงินของเราแล้วเราก็พอเราพลาดขึ้นมาเราจะพลาดจนไม่เหลืออะไรเลยนะครับ วิธีการวางเป้าของผมในการวาง position size ก็คือจริงๆก็เหมือนกับที่เรา allocate เงินเลยคือ เสียเงินได้เท่าไหร่นะแค่นั้นเองสมมุติว่าผมมีเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ portfolio มาอยู่ในพอร์ตเทรด พอร์ตเทรดของผมเนี่ย ทุกครั้งที่เทรดถ้าเกิดการขาดทุน ผมพร้อมขาดทุน กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่ allocate ไป นี่คือนี่คือเป้าหมายที่ผมต้องตั้งสมมติผมตั้งมาว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าสมมุติว่าพอร์ต saving ของผม ตีเงินคร่าวๆสมมติมีอยู่สิบล้าน เอ่อเราเอาไปเทรดสักสองล้านนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านคือ สองหมื่น แปลว่าทุกครั้งที่คุณเทรดเนี่ยคุณเสียเงินได้มากสุดแค่ สองหมื่น แล้วเราเอาโจทย์ตรงนี้ที่เราตั้งเนี่ยไปใช้ในการออกแบบฮะว่าเราจะซื้อเหรียญนั้นซื้อหุ้นตัวนั้นซื้อสินค้าตัวนั้นจำนวนเท่าไหร่ ใช้ leverage หรือไม่ใช้ใช่ไหมนะบางคนบอกว่าทนได้เยอะก็จะสามารถใช้ leverage ได้นะครับ แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อขาดทุนเราจะขาดทุนเท่าไหร่แปลว่าเราต้องมีวิชาในการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นกราฟไม่ว่าจะเป็น fundamental ที่มากพอที่จะบอกได้ว่าจุด stop loss อยู่ตรงไหนจุดไหนที่จะเป็นจุดที่คุณจำเป็นที่จะต้องยอมและขายขาดทุน นะครับถ้าวิชาเรายังไม่พอที่จะ identify จุดเหล่านี้คุณจะไม่สามารถบอกได้ว่าตรงไหนคือจุดที่มันจะเกิดการขาดทุนแล้วคุณจะไม่สามารถคำนวณ position size ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันฟังดูเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะกำหนดมาก่อนเลยว่าเสียได้เท่าไหร่ แล้วเสร็จแล้วนะฮะสมมุติว่าเสียได้เท่าไหร่เราจะเรียกเป็นเอ่อเป็น portfolio risk นะฮะ portfolio risk นะเขียนไว้บนหน้าผากเนี่ยแหละนะครับ หารด้วย position risk นะฮะเราก็จะได้แล้วว่า เราจะสามารถลงทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่เรา allocate ไปส่วนของการเทรดได้ เช่นในกรณีที่เราบอกว่า portfolio risk ของเราคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราก็บอกเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วกลายเป็นว่า position ที่เราจะเทรดเรามองแล้วไอ้จุด low ของมันเนี่ยที่ถ้ามันลงไปต่ำกว่านั้นเราจะยอมแพ้เนี่ยมันติดลบประมาณ ไม่รู้สิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราก็เอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับสิ่งที่เราจะได้ ก็เปิดเครื่องคิดเลขกันง่ายๆก็ได้นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แปลว่าคุณสามารถใช้เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ portfolio คุณในการซื้อตัวนั้นได้และเมื่อขาดทุน คุณจะขาดทุนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะฮะ กำไรล่ะ กำไรมันมาเอง นะฮะ กำไรมันมาเองเราแค่ต้องดูแลการขาดทุนของเราแล้วกำไรมันจะเกิดขึ้นเอง ดรอเล็กซานเดอร์เอลเดอร์เคยพูดเอาไว้ว่าจริงๆสิ่งที่เทรดเดอร์ต้องทำคือการดูแล การขาดทุนนะฮะ กำไรมันจะเกิดขึ้นเองผมชอบเปรียบเทียบเหมือนกับเวลาเราปลูกต้นไม้อะนะฮะเราต้องคอยรดน้ำพรวนดินคอยตัดกิ่งที่มันตายนะฮะคอยกันไม่ให้แมลงมาแชะมาแซะมาชัยคอยรักษาโรคต่างๆแต่หน้าที่การโตอ่ะมันเป็นหน้าที่ของต้นไม้เวลาเราลงทุนเหมือนกัน portfolio ของเรามันจะโตเองครับแต่หน้าที่ของเราคือคอยคอยแต่งกิ่งให้มันตรงไหนที่มันไม่เข้าท่าตรงไหนที่มันไม่เข้าเรื่องเราต้องคอยตัดทิ้ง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 ไปเรื่อยการ top stop loss การ take loss การที่เรายอมแพ้บ่อยๆเพื่อที่จะตัดและรักษาตัวต้นไม้ของเราให้มันเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนเนี่ยเป็น skill หลักๆของเทรดเดอร์ซึ่งหลายคนพลาดหลายคนจะพยายามสร้างแต่ผลกำไรด้วยการเอามือจับที่ยอดต้นไม้แล้วพยายามดึงแรงๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะถอนต้นไม้ออกมาจากดินแล้วต้นไม้จะตาย นะครับการเจริญเติบโตของกำไรเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองเมื่อคุณบริหารจัดการความเสี่ยงได้แต่ถ้าคุณยังบริหารจัดการความเสี่ยงไม่ได้อย่าหวังว่าจะได้เห็นกำไรอย่างยั่งยืน นะครับ โอเคก็จบเรื่องคำถามที่หนึ่งนะครับคำถามที่หนึ่ง อ่าคริปโตมีไว้เทรดใช่ไหมอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะสำหรับผม Bitcoin มีไว้เก็บออมใช่แล้วผมเทรดคริปโต บางคนบอกว่าอาจารย์คือแบบว่าอาจารย์ตั้มโลกโคตรแคบเลยมีแต่ Bitcoin พอร์ตเทรดผมมีแทบทุกเหรียญที่มันมีอยู่ในโลกล่านี้เลยนะ ผมเป็นเทรดเดอร์ด้วยนะนะแต่ผมใช้บอทเทรดเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกผมซื้ออะไรหรือขายอะไรลงไปนะครับแต่ว่าผมป้องกันความเสี่ยงไว้หมดแล้วแปลว่าตลาดถล่มทลายลงมาอย่างเงี้ยนะผมก็ ก็บวกอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ นั่นคือส่วนของการเทรดแต่ว่าถ้าจะต้องเลือกเก็บออมสักอันหนึ่ง คุณจะเลือกอะไรระหว่าง เหรียญดิจิทัลที่มีบริษัทเอกชนควบคุมและสามารถแทรกแซง supply ของมันและนโยบายของมันได้ทุกเมื่อเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อหรืออยู่ดีอยากจะเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาเพราะว่าวันนี้ตื่นมาแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวก็สามารถที่จะทวีตนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนแนวทางของโปรเจกต์ทั้งโปรเจกต์แล้วทุกคนในโปรเจกต์ก็เอออห่อหมกเป็น affinity scam กันได้ทั้งอัน นั่นคือเงินเก็บออมที่ดีหรือเปล่าผมว่าไม่ใช่นะครับแต่ว่า เทรดได้นะ เทรดได้นะครับ และหลายตัวเนี่ยสามารถที่จะทำให้คุณเพิ่มบิตคอยน์ของคุณได้อย่างมหาศาลเลย เพราะนั้นแยกตรงนี้ออกจากกันใส่คนละหมวกกัน และใช้คนละวิชากัน และถ้าคุณไม่มีวิชาในการเทรด อย่างที่บอกเคล็ดลับสำคัญที่สุดเลยที่ ที่หลายคนไม่ตระหนักกันคือคุณไม่ต้องเทรดก็ได้นะ นะถ้าคุณเทรดไม่เป็น คุณเก็บออมเงินบางส่วนเป็นบิตคอยน์แล้วคุณก็ทำมาหากินของคุณไป คุณไปสร้าง productivity คุณไปสร้าง use คุณไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมด้านอื่น แล้วคุณแลกประโยชน์ที่คุณสร้างเหล่านั้นเนี่ยเป็นเงินนะครับ แล้วคุณก็แค่เปลี่ยนแปลงเงินจากเงินที่มันระเหยได้ เป็นเงินที่มันแข็งแกร่งแค่นั้นเอง เป็นทองคำบ้างก็ได้ เป็นบิตคอยน์บ้าง เป็นที่ดินบ้างนะฮะ แค่นี้เราก็จะสามารถก้าวข้าม กับดักของเงิน fiat ได้แล้ว กับดักของเงิน fiat คือการที่เขาให้ประชาชนทุกคนยืนอยู่บนหลุมทรายที่เป็นทรายดูด แล้วเราก็โดนดูดลงไปเรื่อยๆ เขาเสกเงินให้กับเราเป็นเงินที่เราได้มาง่ายๆ แต่ว่าเขาใส่กับดักไว้ในเงินนั้น คือเงินนั้นมันระเหยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าชนชั้นของคนที่เขาสามารถหลุดจากกับดักนี้ได้ เขาจะไม่ค่อยถือเงินที่เป็นเงิน เขาเรียกว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะเขาจะซื้อสินทรัพย์ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรู ไม่ว่าจะเป็นรถหรู เป็นบ้านเป็นที่ดิน เขารวยนักเหรอเขาซื้อได้เยอะขนาดนั้น บางคนซื้อด้วยเงินกู้ทั้งนั้นแหละนะครับ แต่กู้มา กู้ด้วยเงินที่มันเสื่อมค่า มียอดหนี้ที่เสื่อมค่าลงทุกวัน แต่เอาหนี้นั้นเนี่ยมาเปลี่ยนเป็น hard asset ที่ appreciate ที่มีมูลค่าคงที่ นั่นคือวิธีที่เขาหลุดออกจากวังวนของการตกเป็นทาสของเงินที่มันระเหยเองได้ คือเปลี่ยนเงินที่ระเหยเหล่านั้นเนี่ย แล้วจริงๆใช้ระบบของเงินที่ระเหยด้วย ด้วยการแทนที่คุณจะเป็นผู้รับเงิน แล้วเงินนั้นระเหยไป คุณเป็นผู้ผลิตเงินซะเองเลยนะครับ อย่าลืมว่าในระบบเงิน fiat วิธีการผลิตเงินง่ายๆ คือการสร้างหนี้ เวลาคุณไปกู้เงินจากธนาคารเขาไม่ได้เอาเงินเก็บที่เขามีอยู่มาให้คุณนะ เขาแค่ลงบัญชีว่าธนาคารตอนนี้มี liability เพิ่มนะฮะ แล้วคุณก็ได้เงินเพิ่มในบัญชีของคุณ balance มันลงกันนี่นะงบดุลมันได้กันนี่ เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถเสกเงินขึ้นมาได้ดื้อๆแทนที่เราจะเป็นผู้ รับเงินแลกเงินกับหยาดเหงื่อ คุณก็จะกลายเป็น miner ที่สามารถเสกเงินได้ นะครับ แต่ว่าการจะเสกเงินในระบบของ fiat มันมีค่าใช้จ่ายสูง มันมีเรื่องของ social cost ต่างๆ สูง มันมีเรื่องของการที่คุณจะต้อง qualify สำหรับการที่จะมีสิทธิในการเสกเงินเหล่านั้น เหมือนกับคุณจะเป็น block validator คุณต้องมี license ก่อน แล้ว license ตรงนั้นก็จะมีราคาค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นการกีดกันให้คนบางกลุ่มสามารถเข้าถึงวิธีการขั้นตอนแล้วก็แหล่งการผลิตเงินได้ แล้วคนที่เข้าใจก็จะสามารถผลิตเงินเหล่านั้น และเอาเงินเหล่านั้นมาแลกเป็น hard asset แล้วเขาก็จะได้มีหินที่เขาเอาไว้ยืน ในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยกำลังจมลงไปในบ่อทรายกำลังยืนอยู่ในเรือที่มันจมลงไปเรื่อยๆได้ นะครับ ไม่ได้บอกให้ไปกู้มานะ แค่บอกว่านี่คือวิธีการทำงานของกลไก เงิน fiat นะฮะแล้วเราก็จะเห็นว่ามหาเศรษฐีทั้งหลายในโลกนี้ส่วนใหญ่ ก็ซื้อด้วยก็ใช้หนี้ทั้งนั้นแหละนะฮะเพราะว่าหนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เมื่ออยู่ไปนานๆ ตัวหนี้มันเองมันเสื่อมค่าลงเรื่อย ตราบใดที่หนี้นั้นยังสามารถ generate income generate รายได้ และลงทุนแล้วก็ยังสามารถที่จะได้ผลตอบแทน แล้วก็แปลงมาเป็น hard asset ได้เนี่ยนะฮะแล้วก็ total value ที่เราเอาไปล็อกไว้มันยังเกินจำนวนหนี้อยู่มหาศาลเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถ generate หนี้ขึ้นได้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเป็นวิธีการคล้ายๆกันในการ generate ยู เอส ดี ที นั่นแหละแต่เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวค่อยพูดถึงกันนะครับ